อารมณ์ประมาณว่าถ้าเรามีหัวขวานเยอะๆ โอเค ผมก็จะสามารถเลือกแบ่งได้ว่าเราโอเค เดี๋ยวอันนี้ขาย เดี๋ยวอันนี้อย่างนี้อย่างนี้ บางทีขายไปแล้วเนี่ย บางทีเราเสียดายมากกว่านะครับ ว่ากว่าเราจะได้มาเนี่ยมันค่อนข้างยากลำบาก และที่สำคัญที่สุดเลย เวลาเราทำออกมาแล้วเนี่ย เราค่อนข้างที่จะตัดใจขายยากเหมือนกันครับ เพราะว่าเราทำออกมาเนี่ยมันมันสวยนะครับ ชมตัวเองนะครับ <laughs> ชมชมตัวเองซะแล้ว <laughs> จริงๆครับผม เราทำออกมาแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันสวย แล้วเราตัดใจยากที่จะขายนะครับผม ก็ไว้ยังไงถ้าเราทำขายเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบนะครับ เราทำขวานออกมาเพื่อไว้โชว์ หน้าที่ของมันก็คือโชว์ มันอาจจะไปอยู่บนกำแพงบ้าน หรือไปอยู่มุมไหนของบ้านก็แล้วแต่นะครับ แต่หน้าที่ของมันคือไว้โชว์นั่นเอง และนี่ก็คือการทำด้ามขวาน Pulaski ในฉบับของพ่อผมครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาจนถึงตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ